รถบางคันบอกว่ามีแรงบิดสูง แต่จริงๆเอามอเตอร์ตัวเล็กมาเบ่งให้มีกำลังสูงในช่วงเริ่มต้น แล้วก็ถูกลดกำลังลง แล้วก็ดึงกระแสไฟน้อยลงในช่วงปลาย โอ้อันนี้เป็นโจทย์ยากมากเลยนะครับสำหรับคนที่เราคุ้นเคยกับรถที่ใช้เครื่องยนต์มานาน เราก็จะรู้ว่าเราดู CC ดูแรงม้า ดูกำลังดูอัตราทดเกียร์ได้ พอเป็นรถ BEV หรือ Battery Electric Vehicle ไม่มีเกียร์แล้วครับ มีแต่มอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าก็จะมีบอกว่ามีมอเตอร์ 1 ตัวขับเคลื่อนชุดทางด้านหน้า มีมอเตอร์ 2 ตัวขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลัง หรือมีมอเตอร์ 1 ตัวขับเคลื่อนที่ล้อหลัง อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตำแหน่งการวางมอเตอร์เลือกนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดของมอเตอร์และแรงบิดสูงสุดได้ เราสามารถเลือกระยะทางในการใช้งานขนาดความจุของแบตเตอรี่ แล้วก็รูปทรงประเภทของตัวรถเนี่ยพอเป็นรถไฟฟ้าไม่ได้บอกทั้งหมดครับว่ารูปทรงแบบนี้หน้าตาเป็นซีดานธรรมดา มันจะกลายเป็นรถสำหรับใช้งานในครอบครัว จะเห็นว่ารถหลาย ๆ รุ่นนะครับหน้าตารูปทรงเป็นซีดาน หรือว่าเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้แต่ว่ามีระดับกำลังความแรงของมอเตอร์ให้เลือกหลายระดับ มีปริมาณความจุขนาดของตัวชุดแบตเตอรี่ให้เลือกอีกหลายขนาด และมีกำลังตัวแรงบิดที่แตกต่างกันเมื่อนำเอารถรูปทรงเดียวกันแต่ต่างค่าย ต่างวัตถุประสงค์การใช้งานมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยทำให้ผู้ที่จะตัดสินใจเลือกซื้อรถ BEV ในประเทศไทยณปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างหาข้อมูลที่ถูกต้องและก็ประกอบการตัดสินใจยากพอสมควรครับ แต่ในสำหรับกลุ่มผู้ใช้ตัวรถ BEV ในกลุ่มแรกๆสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่หาข้อมูลกล้าใช้อยากทดลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดสำคัญถ้าเกิดเรา อยากจะเริ่มต้นใช้รถ BEV อยากให้ปรับตัวมาเป็นแบบนั้นก่อนครับหาข้อมูลเยอะๆดูซิว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง ของมอเตอร์แรงม้าและก็แรงบิดของมอเตอร์เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์จะเห็นว่ามันมีตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งที่รถไฟฟ้าซ่อนอยู่ภายในก็คือมอเตอร์นั้นเนี่ยที่มีกำลังแรงม้าและแรงบิดนั้นเนี่ยมีรูปทรงขนาดและก็ดีไซน์ที่มีกำลังจริงอยู่เท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะแตกต่างจากเครื่องยนต์ครับมันสามารถปล่อยออกมาได้สูงในช่วงเวลาอันสั้นในช่วงเริ่มต้นสามารถปล่อยออกมาได้สูงสุดตั้งแต่รอบ300ถึง500แล้วก็สูงไปจนถึงตัวรอบการทำงานตามแต่การดีไซน์ของผู้ผลิตรถบางคันบอกว่ามีแรงบิดสูงแต่จริงๆเอามอเตอร์ตัวเล็กมาเบ่งให้มีกำลังสูงในช่วงเริ่มต้นแล้วก็ถูกลดกำลังลงแล้วก็ดึงกระแสไฟน้อยลงในช่วงปลายเหตุผลเพราะว่า ระบบมอเตอร์ไม่มีชุดระบายความร้อนที่ดีพอ หรือชุดแบตเตอรี่ไม่มีระบบ Liquid Cooling System หรือระบบที่ใช้ของเหลวเข้ามาควบคุมการระบายความร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนซื้อเนี่ยถ้าดูแค่ตัวเลขแรงม้าแรงบิดจากมอเตอร์ล้วนๆ ไม่ใช่ทั้งหมดที่รถคันนั้นสามารถตอบโจทย์การใช้งานคุณได้ครับ